ถ้าไม่เจอกับความลำบาก มันก็คงจะไม่ใช่ชีวิต ชีวิตมีทั้งยากและง่าย ถ้าไม่เจอกับความง่าย ก็คงไม่เข้าใจในความยาก ชีวิตต้องผ่านการเรียนรู้ ผ่านบททดสอบเพื่อการเติบโตขึ้น ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ล้วนมีเหตุผลของมันเสมอ และมันมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ เพื่อผ่านมันไปให้ได้ด้วยความเข้าใจ ในแต่ละเวลา ท้องฟ้ายังต่างกัน ชีวิตในแต่ละวันก็ต่างกันไป และทุกอย่างก็ยังคงหมุนไปตามเงื่อนไขของเวลา ชีวิตก็ยังคงอยู่ และทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อไป